หมั่นท่องไว้นะ ใครหนี้สินเยอะ เงินทองขาดมือ ภาวนาบทนี้บ่อยๆ ปลดหนี้ก่อนสิ้นปี ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้อุ้มบุญ แชนแนล จะมากล่าวในหัวข้อ หมั่นท่องไว้นะ ใครหนี้สินเยอะ เงินทองขาดมือ ภาวนาบทนี้บ่อยๆ ปลดหนี้ก่อนสิ้นปี หมั่นท่องไว้หนา ใครหนี้สินเยอะ เงินทองขาดมือ ภาวนาบทนี้บ่อยๆ ปลดหนี้สินก่อนสิ้นปี ลองมาติดตามรับชมรับฟังกันดูนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นแบบใด พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุง ก็ยังได้รับการแนะนำต่อๆกัน และล่ำลือในอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวดคาถาเงินล้าน เก้าจบ สามสิบจบ หรือ หนึ่งร้อยแปด จบก็ตาม หากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ซึ่งหลายๆท่านที่นำไปปฏิบัติก็ล้วนแล้วแต่พบเจอประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น อย่างเช่นว่ามีโชคลาภไหลมาเทมา สวดแล้วปลดหนี้ได้เร็ว อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนาจนเป็นสมาธิระดับฌานแล้วก็จะยิ่งบังเกิดผลเร็วและมากมายทวีคูณเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพระคาถาเงินล้านนี้เป็นพระคาถาที่พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงท่านได้สอนให้ลูกศิษย์สวดเพื่อความคล่องตัวทางการเงิน ซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ประถมตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วนจนกระทั่งผ่านไปสี่ปีจึงครบบท แต่ว่าในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะ ต่อมาจนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จองค์ปฐมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคาถานี้เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและเพื่อให้การก่อสร้างวัดท่าซุงดำเนินไปอย่างราบรื่น เสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดการ ในปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบสอง จึงได้เผยแพร่แจกจ่ายต่อๆกันและประสบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของพระคาถาเงินล้านมาจนถึงปัจจุบันนี้โดยการที่จะภาวนาพระคาถานี้ไม่มีการกำหนดตายตัวว่าท่านต้องภาวนาเฉพาะตอนไหนคือท่านสามารถภาวนาได้ทุกอิริยาบถโดยให้ท่านตั้งนะโมสามจบ จบแล้วภาวนาพระคาถาเงินล้านกี่จบก็ได้ตามกำลังของแต่ละบุคคลเลยขอให้ภาวนาแล้วเกิดเป็นสมาธิและอย่างที่บอกหากภาวนาแล้วเกิดสมาธิระดับฌานก็จะยิ่งบังเกิดผลเร็วและเหนือความคาดหมายขอให้หมั่นฝึกภาวนาบ่อยๆแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นแน่นอน ว่าแล้วเรามาเริ่มภาวนากันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจักมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ วันตุเม มีเต พาหุ อุหติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมะ สัมปติฉามิ พาหารือสัมปติฉามิ นาสังสิโมพมมา จากามหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาวาจามหาเทวา อภิรา ภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเต พาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยโยวิระโคนานัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสะวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวา สัมปติฉามิ พาหาลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจักมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจามหาเทวาอภิราภาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม เตพาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหมะสัมปติชามิ พาหารือสัพปจิตฉามิ นาสังสิโสพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิ ราภาวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม ติเต มิเตพาหุหะ ติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวา สัมปติชามิ เพียงพาหาลือสาธุ คราวนี้เรามาดูคิดวิธีการสวดพระคาถาเงินล้านให้ได้สวดอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ คือท่านควรมีความเพียรและสัจจะโดยสวดเป็นประจำทุกวันตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้เช่นว่าตั้งใจสวดอย่างน้อยสามจบก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกวัน ไม่น้อยไปกว่านั้นเพราะเมื่อเรามีสัจจะย่อมส่งผลในเรื่องบารมีสั่งสมเพิ่มพูนทำให้สำฤทธิ์ผลเร็วยิ่งขึ้น ต้องขอบอกเลยว่ายิ่งสวดมากยิ่งเห็นผลเร็วนะครับและท่านควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน วิธีที่แนะนำคือการใส่บาตรทุกวันก่อนจะใส่บาตรให้ว่าพระคาถาเงินล้านก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นไปใส่บาตรหมั่นทำเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้เรามีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นไวแต่หากท่านไม่สะดวกให้ใส่บาตรก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนได้และเมื่อได้จำนวนพอสมควรหรือมีโอกาสเหมาะสม ก็นำไปทำบุญเป็นค่าภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์และเมื่อได้ผลแล้วไม่ควรนำไปโอ้อวดกับผู้อื่นจะทำให้โชคลาภหดตัวหรือขาดช่วงไปนั่นเองต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ และการสวดทุกครั้งท่านควรสวดด้วยใจที่ศรัทธาสงบสบายเป็นสมาธิบทสวดจึงจะมีอานุภาพมิใช่การสวดด้วยจิตที่เร่งร้อนอยากจะเห็นผลไวๆ รอยิ่งใจฟุ้งซ่านก็จะยิ่งเห็นผลช้าลงนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคือ ท่านควรรักษาศีลห้าด้วยโดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักขโมยไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้นอกจากการสวดพระคาถาเงินล้านและ ควรทำความดีรักษาศีลแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการตั้งใจทำงานด้วยความขยันขันแข็งและซื่อสัตย์สุจริตเพื่อเป็นช่องทางให้เงินและโชคลาภหลั่งไหลเข้าสู่เราได้ก็จะนำให้ฐานะของการเงินของท่านเปลี่ยนได้แบบพลิกชีวิตเลยทีเดียวนะครับ เชื่อไม่เชื่อเราก็ลองพิสูจน์ด้วยการหมั่นภาวนากันดูนะครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ สาธุ